สวัสดีค่ะ ลูกค้าและนักลงทุนค่ะ ก็เรากลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ก็แป๊บเดียวเองนะคะ ก็เข้าใกล้สู่เอ่อปลายไตรมาสหนึ่งแล้วเนาะเอ่อเอาจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเนี่ยตัวข้อมูลเศรษฐกิจเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ ทั้งสหรัฐนะคะ ทั้งประเทศไทยเนี่ยตัวข้อมูลเศรษฐกิจในเชิงข้อมูลรายเดือนนะคะ ก็ออกมาดูดีมากเลย ดังนั้นเนี่ยณเดือนนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นไปในแง่ของข้อมูลเศรษฐกิจเท่าไหร่ เพราะคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นหลักนะเนาะ แต่ว่าประเด็นหลักจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนทราบดีอยู่มันเป็นเรื่องของประเด็นเชิงการเมือง แล้วก็ความขัดแย้งนะในเชิงภูมิรัฐศาสตร์มากกว่า ก็อยากจะประมวลภาพที่เคยเกิดขึ้นมานะคะ ในปีเก่าๆเนี่ยปี สองพันสิบแปด เกิดเรื่อง Trade War เกิดขึ้นนะคะ พอมาปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของโควิดไวรัสนะคะ ที่มีผลทำให้เกิดอะไรล่ะ supply shortage นะคะ เกิดเรื่องเอ่อ supply disruption เกิดเรื่องของการที่ logistics เนี่ยมี bottlenecks หรือว่าความล่าช้าแล้วนำไปสู่เรื่องเงินเฟ้อ แต่ภาพนะตอนที่เกิดโควิดเนาะก็ยังมีนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายอยู่ ตามมาด้วยประเด็นของเรื่องของสภาวะภูมิอากาศเนี่ย ถ้าจำกันได้นะเกิดพายุนะที่สหรัฐอเมริกาในช่วงนั้นนะดังนั้นแล้วเนี่ยปี สองพันสิบแปด Trade War ปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเรื่องของโควิด แล้วพอมาตอนปีนี้ล่ะณตอนนี้เนี่ยสภาพแวดล้อมในแง่ของเศรษฐกิจมันไม่เหมือนเดิมละ มันมีเรื่องของหนึ่งเงินขึ้นเป็นไฟแปลว่าอะไร แปลว่าดอกเบี้ยเนี่ยไม่ใช่ภาวะดอกเบี้ยต่ำแล้วนะ เป็นภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น และนะคะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็เป็น positive slope ก็คือน่าจะปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะ พร้อมกับนะเกิดความไม่แน่นอนเชิงการเมืองเกิดขึ้นเวลาความไม่แน่นอนมาเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดประเด็นที่เรียกว่า uncertainty นะคะ ภาพตรงนี้เนี่ยเป็นภาพเชิง macro ที่มีผลต่อ global markets นะ ว่าณตอนนี้มีโจทย์เรื่องเงินเฟ้อแล้ว มีโจทย์ดอกเบี้ยขาขึ้นแล้ว แถมการเมืองยังมีความไม่แน่นอนอีก เราฉายภาพ macro ณปีนี้เนี่ยให้ดูเพื่อที่จะให้นักลงทุนเนี่ยประเมินภาพ ว่าถ้าเศรษฐกิจเชิงมหภาคเนี่ยมันเป็นโจทย์แบบนี้แล้ว เราควรทำยังไงดีนะคะ เอาทางเลือกมาให้ดูด้วย ดิฉันคงที่จะตัดสินใจแทนคุณไม่ได้เนาะเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยมีการยอมรับได้ของความเสี่ยงนะแตกต่างกันนะ ทางเลือกแรกนะคะถามว่าเฮ้ย คุณจะ buy on dip หรือเปล่า buy on dip ก็คือราคาตกแล้วก็ซื้อตอนที่ราคาตก หรือ คุณจะเปลี่ยนประเทศ หรือคุณจะเปลี่ยน sector เอออันนี้น่าสนใจนะคะ ในเมื่อ sector เดิมประเทศเดิม ไม่ได้เอื้อในเชิงของการลงทุนแล้ว ลองเปลี่ยนประเทศใหม่ sector ใหม่ดูไหม ภาษาอังกฤษเรียกว่า country and sector rotation นะคะ หรือ คุณไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรอะแต่คุณอยากทำ asset allocation มากขึ้น นั่นก็คือมีหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในตะกร้าการลงทุน อ่า อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าพอร์ตทั้งพอร์ตเนี่ยจะเขียวหมดหรือจะแดงหมด แต่คุณจะมีทุกตัว ที่ตอบรับกับสภาพในเชิง macro ในทุกแบบ เออ ดังนั้นอันนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดเป็นภาษา ภาษาชาวบ้านอาจจะเรียกว่า เออ มี มีบ้างดีกว่าไม่มีเลยนะ ได้ gain มาบ้างบางส่วนดีกว่าขาดทุนทั้งหมด อันนี้น่าสนใจนะคะ แล้วอันสุดท้ายล่ะ โอ้ รับความเสี่ยงไม่ได้เลยอะตอนนี้ขอนั่งอยู่นิ่งๆ นอนหลับไปสักพักก่อนได้ไหม โอ้ถามว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีไหมเนาะ จะบอกว่าบางท่านนะ ตอนที่อยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย ปิดพอร์ตแล้วนอนหลับไปเลยทิ้งไปยาวๆ ตอนนี้ ก็ยังเป็นบวกอยู่นะ ดังนั้นจะละทิ้งวิธีนี้ก็คงจะไม่ได้อะเออ ถ้ามันเสี่ยงมากๆ รับความเสี่ยงไม่ได้โห uncertainty มากเลย คาดเดาเหตุการณ์ไม่ได้ อยู่เฉยๆ ดังนั้นภาพตรงนี้ที่นำมาเนี่ยค่ะ buy on dip country sector rotation asset allocation หรือ do nothing ปิดพอร์ตแล้วนอน เป็นทางเลือกที่คุณสามารถเลือกใช้เป็นกลยุทธ์สำหรับตัวคุณได้นะ ฉันคงพูดไม่ได้ว่าอันไหนดีสุด เพราะว่าแต่ละอันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ซึ่งก่อนที่เราจะปิดคลิป ในวันนี้ อยากจะนำเสนอศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์ค่ะ คิดว่าทุกคนเนี่ยที่เรียนเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเคยได้ยินคำนี้มาก่อน ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า opportunity cost ภาษาไทยเรียกว่าค่าเสียโอกาส ค่าเสียโอกาสคืออะไรค่ะ ค่าเสียโอกาสคือมูลค่าของสิ่งที่คุณไม่ได้เลือก โอ้ฟังแล้วลึกซึ้งนะ สมมติคุณ ชอบ กลุ่ม sector sector หนึ่งมากเลยอะ แล้วคุณคิดว่าไม่ว่ายังไงคุณก็จะอยู่กับ sector นั้นเนี่ยแหละ แต่พอภาพของเศรษฐกิจเชิงมหภาคมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย sector นั้นไม่ได้สามารถที่จะทำ return ให้คุณได้เหมือนเดิมแล้ว ค่าเสียโอกาสที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจของคุณแบบนี้คืออะไร คือการที่คุณไม่เลือก sector อื่น แล้ว sector อื่นที่คุณไม่เลือกเนี่ยให้ผลตอบแทน สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วอะ ดังนั้น นะ ทุก option ในการเลือกมีค่าเสียโอกาสของมันนะคะ choice บางอย่างถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง choice บางอย่างถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ สิ่งที่เราเลือกเราต้องมีการชั่งน้ำหนักว่าสิ่งที่เราไม่ได้เลือกให้ผลตอบแทนมากหรือน้อยกว่าสิ่งที่เราเลือก ถ้าสิ่งที่เราเลือกยังคิดว่าน่าจะให้ผลตอบแทนได้มากที่สุด นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วณเวลานั้น ซึ่งการตัดสินใจณเวลาใดเวลาหนึ่งไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกต้องเสมอไปด้วยนะ คุณจะต้องประเมินสถานการณ์ตลอดเวลานะคะ เราติดตามข่าวสารได้ เราอินกับสงครามได้ แต่นั่นคือประเทศของประเทศเขานะ สิ่งที่เรา worry คือเงินในกระเป๋าเราและเงินในพอร์ตการลงทุนเรานะคะ ชั่งน้ำหนักของการใช้เวลาในการดูข่าวกับการใช้เวลาในการเซตกลยุทธ์ของการลงทุนของตัวเอง อันไหนควรให้น้ำหนักมากกว่ากัน choice ไหนที่คุณคิดว่าไปแล้วเนี่ย ค่าเสียโอกาสน้อยสุดควรไป แต่ถ้า choice ไหนที่คุณไปแล้วคุณคิดว่าค่าเสียโอกาสมากเนี่ย คุณต้องถอยกลับมาแล้วคิดดูอีกทีตั้งหลักก่อน ก็เราปิดไตรมาสนี้นะคะ ด้วยการประมวลภาพในเชิง macro เนี่ยโดยองค์รวม เอาปีเก่าๆมาให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็นำเสนอ option ที่เป็น choice สำหรับให้คุณตัดสินใจในการลงทุน อย่าลืมนะคะ ทุกทางเลือกมีค่าเสียโอกาส เลือกทางที่จะไปเนี่ยที่ค่าเสียโอกาสต่ำที่สุด โดยที่ทางเลือกบางครั้งเนี่ยชั่งน้ำหนักก่อน ทางที่ถูกใจเนี่ย มันเป็นทางที่ใช่หรือเปล่านะคะ การตัดสินใจทุกอย่างอยู่ที่คุณนะคะ และก็พอร์ตการลงทุนก็คือการตัดสินใจของเรานะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เรามาพบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ